สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะขอต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวยฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยด้วยนะคะและที่สำคัญสำหรับท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้าก็ฝากกดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่3เอาไว้ด้วยค่ะเพราะท่านจะได้เป็นคนแรกนะคะที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวยและท่านจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีธนูทุกท่านคะดาวอาทิตย์ย้ายรอบนี้จะมีข่าวดีๆเกิดขึ้นกับท่านค่ะดาวอาทิตย์ย้ายรอบนี้นะคะค่อนข้างดี รอบที่แล้วท่านค่อนข้างเหนื่อย หนักปัญหาที่เข้ามาก็มักเป็นปัญหาใหญ่ๆเพราะดาวอาทิตย์ย้ายตกภพเรือนมรณะค่ะรอบที่แล้ว แต่การย้ายรอบนี้หรือว่าครั้งนี้จะมาอยู่ในภพเรือนที่ดีและเป็นเกษตราธิบดีดาวอาทิตย์ย้ายวันที่17สิงหาคมถึงวันที่17กันยายน 2568 นะคะและย้ายเข้าสู่ภพเรือนสุภะหมายถึงชื่อเสียงความเจริญงอกงามเกิดความมั่นคงทั้งเรื่องของการงานฐานะความเป็นอยู่มีโชคลาภทั้งเรื่องของการงานและการเงินค่ะ ด้านการงานของท่านจะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะถามว่าเหนื่อยไหมมันก็เป็นเรื่องปกติของชีวิตคนทำงานนะคะแต่สิ่งที่ท่านจะสังเกตได้เลยก็คือว่าสิ่งใดก็ตามที่เคยติดขัดมีปัญหายากๆก็จะลื่นไหลมากขึ้น สามารถไปต่อได้ที่ผ่านมาท่านเริ่มที่จะถอดใจแล้วกับงานบางงานนะคะไม่อยากจะทำละแต่พอหลังจากวันที่17สิงหาคม ท่านเริ่มต้นอีกครั้งหนึ่งเรียกได้ว่าปรับเปลี่ยนแผนเริ่มใหม่งานเริ่มมีความคืบหน้าค่ะเกิดความหวัง กับสิ่งที่ท่านกำลังทำอยู่ท่านจะมีการเดินทางเกิดขึ้นอีกครั้งนะคะเช่นบางท่านจะได้เดินทางไปต่างจังหวัดหรือว่าไปต่างประเทศเพราะท่านกำลังติดต่อหรือว่าทำธุระสำคัญสำคัญอยู่นั่นเองค่ะท่านเดินทางบ่อยบางท่านเดินทางเพื่อติดต่อเรื่องความมั่นคงของชีวิตเตรียมตัวเพื่อกำลังที่จะดำเนินการซื้อบ้านซื้อรถนะคะหรือปลูกบ้านใหม่มีอะไรให้ทำอยู่ตลอดเวลา บางท่านถ้าเลื่อมใสหรือว่าศรัทธาสิ่งใดท่านจะจริงจังมากและจะมีการเดินทางเพื่อทำบุญหรือว่ากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพและศรัทธาหรือจะได้ร่วมบุญกับผู้หลักผู้ใหญ่คนสนิทสนมคนใกล้ชิดท่านจะได้ใกล้ชิดหรือว่าพบเจอกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีอำนาจมีบารมีนะคะหากเกี่ยวกับงานท่านก็จะได้พูดคุยหรือว่าใกล้ชิดกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีตำแหน่งสูงและท่านไม่เคยคิดมาก่อนว่าท่านจะได้ใกล้ชิดผู้หลักผู้ใหญ่ขนาดนี้เนื่องด้วยว่า ท่านใดที่รับราชการทำงานประจำตำแหน่งหน้าที่การทำงานของท่านจะเกิดการขยับและปรับเปลี่ยนค่ะบางท่านถึงขั้นที่ว่าได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนวิทยาฐานะตำแหน่งของท่านจะสูงขึ้นบางท่านจากที่ไม่มีลูกน้องบริวารท่านก็จะกลายเป็นคนที่มีลูกน้องมีบริวาร ได้ไปประจำยังสถานที่หรือว่าหน่วยงานที่ท่านอยากจะย้ายไปท่านจะมีการติดต่อกับเพื่อนฝูงคนในครอบครัวบ่อยขึ้น จะมีการติดต่อกับคนทางไกลเพื่อนสนิทมิตรสหายผ่านโลกโซเชียลออนไลน์นะคะ คนที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดนจะติดต่อท่านเข้ามาก็อาจจะเป็นกรณีนี้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะจะได้รับข่าวดีจากทางไกลจากต่างประเทศจะได้รับข่าวจากคนทางบ้านหากท่านอยู่ห่างไกลครอบครัวนะคะและการเดินทางของท่านในช่วง1 เดือนนี้จะส่งผลดีกับชาว ราศีธนูพอสมควรค่ะถึงแม้ว่าการเดินทางของท่านอาจจะเป็นการเดินทางเพื่อทำงานนะคะแต่ว่าท่านกลับมีความสุขได้รับพลังบวกได้เดินทางไปยังสถานที่ที่ใหม่ๆซึ่งท่านยังไม่เคยได้ไปมาก่อน ได้พูดคุยกับคนแปลกหน้าได้เพื่อนใหม่ระหว่างการเดินทางสิ่งที่เคยทำให้ท่านเป็นทุกข์วิตกกังวลใจบางเรื่องจะจางหายไปนะคะท่านสิ่งเก่าๆท่านจะตัดทิ้งไปเลยช่วงนี้ท่านเริ่มที่จะมองไปยังอนาคตข้างหน้าเริ่มที่จะ วางแผนการใช้ชีวิตด้วยสำหรับบางท่านจากที่ไม่เคยคิดถึงอนาคตท่านก็เริ่มที่จะคิดถึงอนาคตอยากมีบ้านอยากมีรถเริ่มที่จะมองอนาคตของบุตรหลานละนะคะสิ่งที่เคยทำให้ท่านเป็นทุกข์บางเรื่องจะหายไปค่ะท่านจะมีความรู้สึกว่าท่านมีความสุขมากขึ้นคนรอบข้างก็เห็นอกเห็นใจมีไมตรีจิตที่ดีต่อท่านมากขึ้นหากตั้งใจที่จะทำอะไรก็ตามโดยเฉพาะเรื่องราวที่เกี่ยวกับบ้านเช่นบางท่านนะคะอยากได้บ้านใหม่ทำเรื่องขอกู้ขอยืมจะสำเร็จนะคะขอกู้บ้านจากสถาบันการเงินต่างๆจะสำเร็จ อยากปลูกบ้านก็จะได้ปลูกบ้านดังประสงค์ถ้าตั้งใจจะซ่อมแซมบ้านก็ไม่มีอะไรมาเป็นอุปสรรคแล้วล่ะเงินที่จะเตรียมไว้จัดสรรไว้จะได้ใช้เพื่อซ่อมแซมบ้านแน่นอนแต่ท่านจะต้องควบคุมให้ดีๆระวังงบประมาณจะบานปลายนะคะท่านจะได้ของชิ้นใหม่ๆเข้ามาในบ้าน เช่นอาจจะได้เครื่องครัวเครื่องใช้ไฟฟ้าเฟอร์นิเจอร์ถ้าอยากจะได้อะไรก็ตามมองมานานแล้วล่ะของชิ้นนี้แต่ไม่มีจังหวะได้ซื้อสักทีท่านจะได้มาครอบครองนะคะแต่ก็ต้องขอบอกล่วงหน้านะคะ สิ่งของที่แต่ละท่านจะได้มานั้นจะแตกต่างกันออกไปนะ เพราะว่าฐานะที่แตกต่างกัน หน้าที่การทำงานก็ไม่เหมือนกัน แต่สิ่งที่เหมือนกันแน่นอนก็คือว่าท่านจะได้สิ่งของเพิ่มขึ้น ถ้าไม่ใช่ของใช้ส่วนตัวเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้านะคะ โทรศัพท์รุ่นที่อยากได้ ก็อาจจะเป็นสิ่งของภายในบ้านนั่นล่ะค่ะ แต่มีข้าวของภายในบ้านแตกหักชำรุดพังเสียหาย ได้ของชิ้นใหม่มาแทนก็อาจจะเป็นลักษณะนี้ด้วย เกิดทุกขลาภได้อย่างเสียอย่าง ได้มาก็มักจะมีเหตุการณ์ให้ใช้จ่ายออกไปสำหรับบางท่าน ข้อดีท่านจะหมุนเงินได้คล่องขึ้นค่ะ เพราะท่านจะมีรายรับเพิ่มขึ้น มีดวงได้เงินจากสิ่งเก่าๆเดิมๆที่ท่านเคยทำมา เคยทำเอาไว้นะคะ การพูดคุยถ้าไม่สำเร็จในครั้งแรกอย่าละทิ้งเด็ดขาดนะคะ ให้ท่านคุยจนกว่าจะสำเร็จ สิ่งที่ทำจะสำเร็จ คาดหวังสิ่งใดสุดท้ายแล้วท่านจะได้มา อะไรที่ยากๆ ขอเพียงท่านนั้นตั้งใจทำมุ่งมั่นกับสิ่งนั้น ทำให้เต็มที่ท่านจะทำสำเร็จแน่นอนค่ะ ลุ้นสิ่งใดสิ่งนั้นจะเข้ามานะคะ ชาวราลัคนาธนู หนึ่งเดือนนี้ถ้ามีปัญหา ขอเพียงท่านได้แก้ไขนะ ไม่มองข้ามปัญหา ถึงแม้ว่าปัญหานั้นจะเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆก็ตามบอกเลยว่าท่านจะทำสำเร็จค่ะ และงานจะทำให้คนชื่นชมท่าน งานจะทำให้ท่านโด่งดังมีชื่อเสียง ถ้ามีปัญหาคนจะช่วยเหลือแนะนำนะคะ แนะนำอีกครั้ง อยากทำอะไรเริ่มทำได้เลยค่ะ แต่ท่านจะต้อง ไม่ประมาทด้านการทำงานนะคะ อย่าประมาท เพราะงานของท่านนั้นจะไหลเข้ามามากขึ้น งานเหนื่อยขึ้นแต่จะส่งผลดี ฉะนั้นงานไหนที่สำคัญรีบทำให้จบ รีบเคลียร์ให้เสร็จ ถ้าค้าขายถ้ามีออเดอร์ที่กำลังตกค้างอยู่นะคะ รีบสะสางรีบเคลียร์ออเดอร์ซะ สิ่งที่ท่านคาดไม่ถึงจะเกิดขึ้นเกี่ยวกับงานนั่นก็คือว่างานจะเพิ่มขึ้น สิ่งที่ทำให้ท่านแอบคิดอยู่บ่อยๆ คืออนาคตของลูกค่ะ ช่วงนี้ท่านนะคะ คือชาวธนูไม่กลัวความเหนื่อยหรอก งานก็สู้เข้ามาเถอะ แต่สิ่งที่จะทำให้ท่านนะคะ เผลอไม่ได้แอบแวบไปคิดทุกทีก็คือ ท่านเริ่มมองอนาคตบุตรหลานแล้วนะ อยากจะให้เขาเป็นอะไรยังไง ท่านจะเป็นห่วงเขาเป็นพิเศษ แต่ในขณะเดียวกันนะคะ บุตรหลานหรือว่าคนที่อายุน้อยกว่าภายในบ้านภายในครอบครัวหรือว่าอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานก็ได้ เขาจะนำความสุขมาให้กับท่าน โดยภาพรวมนะคะ ดาวอาทิตย์ย้ายรอบนี้ค่อนข้างจะส่งผลดีกับตัวชาวลัคนาและชาวราศีธนูค่ะ โดยเฉพาะด้านการงาน ผู้หลักผู้ใหญ่จะมอบโอกาสดีๆให้กับท่าน ท่านจะมีคำว่าโชคลาภเกิดขึ้น แต่ว่าคำว่าโชคลาภนั้นจะมาในรูปแบบของการงานหรือว่าการเงินเท่านั้นเองนะคะ ยังคงเหนื่อยนะ ยังต้องปาดเหงื่ออยู่ ปัญหาก็มีเข้ามาเหมือนเดิม แต่สิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาก็คือท่านจะได้สิ่งของได้ข่าวดีค่ะ ขออวยพรให้ชาวลัคนาและชาวราศีธนูทุกท่านนะคะ โชคดีมีความสุขกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตาม เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ